สวยไหมคะนี่ฝีมือตาเทิงค่ะนี่ ทอดชะอมทอดชะอมเดี๋ยวเขาจะมาหั่นนะคะ เออหั่นชะอมค่ะนี่ แซ่บปะเนาะ โอ้โหถ้าเราซื้อเขามันจะนี่ใช่ไหม จะชะอมเยอะ นี่ค่ะ แซ่บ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  อือหืออือหือ อือหืออือหือ แซ่บเด้อชะอมทอดแซ่บค่ะแซ่บแซ่บอีหลีอ๋อเหรอ นี่ฝีมือตะเทิง แซ่บอีหลีอ้อเหรอรู้จักปะอีหลีอ้อเหรอคือหยังฮะ <laughs> แซ่บอีหลีอ้อเหรอหูจักหยังฮะ <laughs> บ่หูจักเลย จักมันอย่างเดียวแซ่บอีหลีอ้อเหรอบ่หูจักแล้วชิมดูหน่อยนะอร่อยบ่เนาะ <laughs> โอ้ยร้อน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  อ้อร้อนร้อนร้อน